วันนี้นะครับสตางค์จะพาทุกคนไปเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับประเทศต่างๆ บนโลกใบนี้ และแต่ละประเทศจะใช้ภาษาอะไรบ้าง ดูคลิปนี้รู้ทันทีครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
ต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ที่ไหนก็ได้นะครับ กับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว วันนี้นะครับสตางค์จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศต่างๆ โดยการเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีให้คุณนะครับ 20 กว่าประเทศด้วยกัน เราจะได้รู้กันว่าประเทศเหล่านี้ที่เราพูดเป็นภาษาไทยเนี่ย เวลาออกเสียงหรือเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษจะเป็นเสียงแบบไหน และแต่ละประเทศเขาจะใช้ภาษาอะไรพูดกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ขอเริ่มจากประเทศที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร A ถึง Z ในวันนี้นะครับ เริ่มจากประเทศนี้ครับ Australia Australia ประเทศออสเตรเลีย พูดภาษา English English ภาษาอังกฤษครับ Brazil Brazil ประเทศ brazil พูดภาษา Portuguese Portuguese พูดภาษาโปรตุเกส China China ประเทศจีน พูดภาษา Chinese Chinese พูดภาษาจีนครับ Denmark Denmark ประเทศ denmark พูดภาษา Danish Danish พูดภาษา denmark Egypt Egypt ประเทศ egypt พูดภาษา Arabic Arabic ภาษาอาหรับ France France ประเทศฝรั่งเศส พูดภาษา French French ภาษาฝรั่งเศส Germany Germany ประเทศเยอรมนี พูดภาษา German German พูดภาษาเยอรมัน Haiti Haiti ประเทศเฮติ พูดภาษา French French ภาษาฝรั่งเศส Italy Italy ประเทศอิตาลี พูดภาษา Italian Italian พูดภาษาอิตาลีครับ Japan Japan ประเทศญี่ปุ่น พูดภาษา Japanese Japanese พูดภาษาญี่ปุ่น South Korea South Korea ประเทศเกาหลีใต้ พูดภาษา Korean Korean ภาษาเกาหลีครับ Laos Laos ประเทศสปปลาว พูดภาษา Laotian Laotian พูดภาษาลาวครับ Malaysia Malaysia ประเทศมาเลเซีย พูดภาษา Malay Malay พูดภาษามาเล Norway Norway ประเทศนอร์เวย์ พูดภาษา Norwegian Norwegian พูดภาษานอร์เวย์ครับ Oman Oman ประเทศโอมาน พูดภาษา Arabic Arabic ภาษาอาหรับ Philippines Philippines ประเทศฟิลิปปินส์ พูดภาษา Tagalog Tagalog ภาษาตากาล็อก Russia Russia ประเทศรัสเซีย พูดภาษา Russian Russian พูดภาษารัสเซีย Spain Spain ประเทศสเปน พูดภาษา Spanish Spanish ภาษาสเปน Thailand Thailand ประเทศไทย พูดภาษาไทย Thai ภาษาไทย United Kingdom United Kingdom ประเทศสหราชอาณาจักร พูดภาษา English English ภาษาอังกฤษ เวียดนาม เวียดนาม ประเทศเวียดนาม พูดภาษา Vietnamese Vietnamese ภาษาเวียดนาม Yemen Yemen ประเทศเยเมน พูดภาษา Arabic Arabic ภาษาอาหรับ Zambia Zambia ประเทศแซมเบีย พูดภาษา English English ภาษาอังกฤษครับและนี่ก็คือคำศัพท์ของประเทศและภาษาต่างๆนะครับที่คนทั่วโลกเขาใช้กัน แต่วันนี้ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับกับ Today's Quiz กติกาในวันนี้นะครับจะมีชื่อประเทศนะครับให้คุณเดาว่าประเทศนี้ใช้ภาษาไหนในการสื่อสารของคนในชาติกัน ซึ่งแต่ละข้อนะครับจะมี 2 ภาษาให้คุณเลือก ให้คุณเลือกข้อที่ถูกที่สุดนะครับ โดยใช้เวลา 3 วินาทีเท่านั้น ขอให้คุณสนุกกับควิสนี้นะครับ ข้อที่ 1 Belgium Belgium พูดภาษาอะไรระหว่าง Arabic หรือจะเป็น French เลือกคำตอบที่ถูกต้อง 3 วินาทีครับ The answer is French ภาษาฝรั่งเศสครับ ในประเทศเบลเยียมนั้นจะพูดภาษาฝรั่งเศสครับ ข้อที่ 2 Greece Greece ประเทศกรีซใช้ภาษาอะไรครับ ระหว่าง Greek Italian ให้เวลา 3 วินาที หาคำตอบครับ The answer is Greek ที่ประเทศกรีซพูดภาษากรีกครับ และข้อที่ 3 ครับ Netherlands Netherlands ประเทศเนเธอร์แลนด์พูดภาษาอะไรระหว่าง Dutch หรือ Korean ให้เวลา 3 วินาทีหาคำตอบครับ The answer is Dutch ประเทศเนเธอร์แลนด์จะพูดภาษาดัตช์ครับ หวังว่าหลายคนคงจะได้คะแนนเยอะกับ quiz ในวันนี้นะครับ แต่ว่าความสนุกยังไม่จบแค่นี้ มาต่อนี่เลยครับ นี่คือคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศที่เราเรียนในวันนี้ ใบ้ให้ว่าตัว S เป็นตัวใหญ่นะครับ และใบ้อีกว่าเป็นประเทศที่คนเนี่ยนึกถึงวัวกระทิงในการต่อสู้ จะเป็นประเทศไหนนั้นขอให้เรียงให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวแอดมินใจดีของเราจะเฉลยนะฮะเรียงคำตอบที่ถูกต้องใน description box นะครับ หรือว่ากล่องคำอธิบาย ขอให้ทุกคนเรียงคำนี้ให้ถูกนะครับ บอกเลยว่าไม่ยากและนี่ก็คือการเรียนภาษาอังกฤษกับเรานะครับ เรียนแบบไม่เครียดและสนุกด้วยกับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ Thank you ถ้าคุณนะครับอยากจะเรียนภาษาอังกฤษฟรีๆกับเรา หรือมีอะไรที่คุณอยากรู้แต่คุณไม่รู้ในห้องเรียนมาถามเราได้ครับ 3 ช่องทางฮะ ช่องทางแรกนะครับ Facebook Page ช่องทางที่ 2 YouTube Channel และช่องทางที่ 3 นะครับ ไปได้ที่ True ID เพียงแค่คุณค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ Thank you เพียงแค่นี้นะครับ คุณก็จะสามารถเรียนภาษาอังกฤษฟรีๆกับเราได้ 3 ช่องทางเลยครับ ครั้งหน้านะครับจะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอะไรมาฝากคุณ รวมถึง grammar อะไรนั้น ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดกับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ Thank you วันนี้ลาไปก่อนนะครับ See ya.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.